สามารถดำเนินงานสำเร็จผลตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้
คอนสั้น FC เรื่อง
พระวโรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุภาสิริโสภาทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชราดิลก
ทุกคนเราต้องขอโทษด้วยนะที่เราทำตามช่อง
กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย
ซากุระ Roblox เกมซากุระ Roblox
ตำแหน่งละออสิริสัมพันธ์
นะคะ มีหัวใจอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็น
ทรงรับเป็นประธานมูลนิธิ
Roblox นะคะ
น้อมเกล้าสืบต่อจากหม่อมนางกิติรศักดิ์ตั้งแต่ปี 2526 และสิ้นพระชนม์เมื่อปี 2541 สิริพระชนพรรษา 76 ปี
เราขอโทษด้วยนะคะ คนนั้นที่ช่องเมื่อกี้เราพูดอะขอโทษด้วยนะคะที่ ทำตามวิดีโอของเขา
พระวโรเธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรสมเด็จพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบริพัตรชยากร
ขอโทษนะคะทุกคนและก็ต้องขอโทษทุกคนที่มาดูด้วยนะคะ
จังหวัดกำแพงเพชรพระโยธิน
ไม่ แบบ
กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาประสิทธิ์นฤมล
นี้ก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง
ทรงรับเป็นประธานมูลนิธิร่วมสมุดน้อมเกล้าเมื่อปี 2541 และสิ้นพระชนม์เมื่อปี 2552 สิริพระชนพรรษา
หาเงิน 10 ล้าน หาเงิน 10 ล้านเพื่อซื้อผ้าห่ม
88 ปี
แต่กลับไปว่าผ้าห่ม 40 บาท
ปัจจุบันพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหลวงสุทธนารีทรงเป็นประธานมูลนิธิตั้งแต่ปี 2553
แก ฉันต้องหาเงินซื้อผ้าห่มไม่ได้ กี่บาทละเนี่ย ผ้าห่มของเธอที่เธอซื้อกี่บาทละเนี่ย
พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่จังหวัดบุรีรัมย์
มันก็ 100,000 10 ล้าน อีผ้าห่มอะไรเป็น10 ล้าน 40 บาทได้มั้ง
วันนี้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุองคมนตรีประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับและสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวง
ฉันไปซื้อ มาก็ 40บาทได้นี่นา เขาบอกว่า10 ล้านนี่นา แกอ่านผิดแน่นอนเลยอะ ร้านกิฟตันช็อปใช่ไหม
การจัดการทรัพยากรน้ำแบบบูรณาการ
ใช่ร้านกิฟตันช็อป ของฉันเห็นอ่านเป็น
ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
40บาทนี่นา
รวมทั้งเพื่อสืบสานศาสตร์ประกาศฝนหลวงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือประชาชนและปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สีม่วง50 สี ม่วงอ่อนๆก็ 40 เอง นี่เธออ่านมั่วหรือเปล่าเนี่ย
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีภารกิจปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่การเกษตร
แต่ ของฉันเขาก็เป็นสีเหมือนของเธอสองสีเนี่ย
10 จังหวัดและพื้นที่ลุ่มตามแนวเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ
ฉัน คงไม่ได้หูแว่วไปนะ ฉ
รวมถึงดูแลัรับผิดชอบการปฏิบัติการฝนหลวงให้กับลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำชี
นเชื่อว่าฉันไม่ได้ อ่านหูแว่วไป อ่านปากแว่วไป
ลุ่มน้ำมูล จากนั้นปฏิบัติการฝนหลวงตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง
แก
31 ตุลาคม 2554 และเครื่องบินปฏิบัติการ
เดี๋ยวแกรอฉันที่บ้านก่อนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปหาเงินมาซื้อให้ได้
122 ลำ 878 เที่ยวบินมีความเสียหาย
โอเคโอเค
458 รายพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์
ได้สิจ๊ะ
43 ล้านไร่
ขอโทษนะคะทุกคนที่มีการแต่งๆมา
ในตอนบ่ายได้ร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงครั้งที่
แกฉันไปก่อนนะไปหาเงินมาให้ได้โอเค
การสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ตอนบน และพิพิธภัณฑ์พระบิดาแห่งฝนหลวง
โอเค
ความก้าวหน้าการดำเนินการก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดตากที่ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วร้อยละ
จะหาเงินได้หรือเปล่า จะหาเงินได้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนฉัน
48.97 คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2565 ความก้าวหน้าด้านความร่วมมือด้านฝนหลวงต่างประเทศในปี 2564 มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับประเทศจีนมองโกเลียและอินโดนีเซีย
จะหาเงินได้หรือเปล่าเนี่ย ของมันตั้งแพง ผ้าห่มอะไรจะ 10บาท 20บาทแล้วเนี่ย เงินฉันก็ไม่ค่อยพออยู่ต้องไปหา
เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้การศึกษาหลักในการศึกษาสนับสนุนการดัดแปลงสภาพอากาศอาเซียนด้วย
ที่ขาย ร้านอะไรตรงนั้นโอ้โห ร้านผ้าห่มนี่นะ
จากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำโครงการแก้มลิงวิกน้ำใสหนองบัวหนองยาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
สวัสดีจ้ามารับผ้าห่มอะไรดีจ้า ผ้าห่มกี่บาทคะ
ตำบลสะแก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2554 เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทางการเกษตร
40 บาทจ้า แล้วหนูเอาอะไรไปตั้ง 10ล้านเนี่ย ฮะหนูรู้ว่าจะเป็น 10ล้าน ผ้าห่มอะไรล่ะจ๊ะ 10 ล้านที่หนูคิดไป 40 บาท50 บาทเอง
ซึ่งกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ปฏิบัติการฝนหลวงในการเติมน้ำให้แก่โครงการ
ก็ตามในเฟซบุ๊กเมื่อตะกี้เลยเลยจ้า
และสามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่กว่า
เอาน่ะหนูว่า
700 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรกว่า
มันจะ
1,000 ตำบล
หนูนึกว่ามันจะ10 ล้าน
นครเขตคุ้มครองเทศบาลล่องแก่งอำเภอ
นี่หนู 40 บาทมีบ้างไหมเนี่ย
จังหวัดสกลนคร
มีค่ะมีขอผ้าห่มอันนึงค่ะ ได้ได้
ที่อาคารสงสัยพร้อมจัด 5สถานสร้างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาบริการประชาชน
ก็จบไปนะคะกับละครสั้นเรื่อง
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ
เก็บเงิน 10 ล้านเพื่อไปซื้อผ้าห่ม
โดยมีนายกำเนิดสิริทิพยกิจพิเศษรองผู้ราชการจังหวัดสกลนครเป็นผู้แทนในการรับมอบ
แต่ดันเจอผ้าห่ม 40 บาทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องน้องย่าบางเดียวอีกด้วยนะคะบ๊ายบาย
ทรงรับธนสุกรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโอกาสพระขอรับ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนก็
พระพุทธมหาโชติมงคล
สิ่งที่อย่าลืมนะคะก็คือ
อารามหลวงเขตภาษีเจริญ
กดติดตามเอาตายแล้วตายแล้วทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ได้
ในการบำเพ็ญพระราชกุศลโดยตรง พระราชทานศพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วยวรปุญโญอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพระอารามหลวง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ
ที่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 สิริอายุ
ช่องน้องย่าบางเดียว ด้วยนะคะ
96 ปี พรรษา 77
บาย
มหารัชมังคลาจารย์
อุ้ยทุกคนไม่ก่อนไม่ก่อนไม่
ในอำเภอประเทศ
จะไม่หยุดก่อนนะ
เกิดเมื่อวันที่ 26 468 ที่จังหวัดสมุทรปราการ
เฮ้ย
อุปสมบทในปี 2488
ที่แท้ ก็โดนหลอกนี่เอง
โดยมีพระครูบริหารวรภาคเจสโรกับนาง
ฉันนึกว่า นี่แกโดนหลอกมาหรือเปล่าเนี่ย
มีพระมงคลเทพมุนีหลวงจันทสโรวัดปากน้ำเป็นพระกรรมวาจาจารย์
ฉันไม่ได้โดนหลอกนะ จริงแล้ว ฉันอ่านผิดไปเองนั่นไงฉันบอกแล้วว่าแกอ่านผิด
เมื่อคราวขณะเข้าเรียนศึกษาและปฏิบัติสมถะวิปัสสนาจนสอบพระปริยัติธรรมและสอบพระธรรมมาโดยลำดับ
โอ้โหกี่บาทเนี่ย กี่บาทเนี่ย ฉันเก็บเงินไป 10 ล้าน
ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำตั้งแต่ปี 2508 จน
โอ้โห ตัวก็ตั้งไงใก ล้จะเป็นคนแก่อยู่แล้วตั้งกี่เดือนไปฉันหาเงิน 10 ล้านกว่าจะได้
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างผลงานเป็นที่พอใจ ตลอดจนดำรงตำแหน่งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ฉันเกือบจะแก่อยู่แล้วเนี่ย ฉันเกือบจะแก่อยู่แล้วเนี่ยกี่ล้านไปได้
2560
ที่แท้ก็40 บาท20 50เอง โถเอ้ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีทรงเป็นของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2565 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่
แล้วแกเอามากี่สีเนี่ย ก็ทั้งสองสีนั่นแหละเหมามาหมดร้านเลย โถเอ้ย ที่แท้ก็อ่านผิดไปเอง ไม่ได้ อะไรผิดไป โถเอ้ย ยายบื้อเอ๋ย
ระหว่างนั้น
ฉันไม่ได้ว่าแม่ค้านะ
พระนางเจ้าพระบรมราชินี
ฉันว่าตัวเอง ฉันเนี่ยเป็นยายบื้อจริงๆแกว่าไหมว่าฉันก็เป็นยายบื้อ
และทรงมีพระราชประสงค์ การแก่เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดน
ฉันว่าแล้วแท้
ติดตามแนวชายแดนในพื้นที่
ว่าแกยายบื้อจริงๆยายบื้อตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ความเสียสละ
นี่แกว่าฉันหลอก
โดย ป้องกัน
เปล่านะ
ราช
ฉันแค่พูดไป
นี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระครูไพบูลย์ฉายาองคมนตรี
ที่แท้ฉันก็อ่านผิดไปนี่เอง โถเอ้ยยายบื้อ
ทรง พระราชทานประกาศ
แกบื้อตั้งนานแล้วแหละฉันว่า บ้าดิแกแก
แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ของเขตชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
บื้อ ยี่แกว่าฉันเหรอเนี่ย ไม่เห็นป้ายนี้มาตั้งนานแล้วแหละ
ที่ฐานปฏิบัติการ
เพิ่งมาเห็นตอนนี้เนี่ยแหละป้ายเนี้ย
อำเภอเวียงหองจังหวัดเชียงใหม่ และฐานปฏิบัติการแปดแซมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ไม่น่าเลยฉัน เล่วิ่งมาเร็วไปซื้อของก่อน
พื้นที่ชายแดนจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังผาเมือง
โถเอ้ย รถไม่มีนะรถไม่มี
ประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 33 หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดน
โถเอ้ยเสียห้ามาตั้ง10 ล้านน่ะ
และหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามแม่น้ำโขง
ตอนแรกก็ซื้อไป 10 ล้าน
ซึ่งรับผิดชอบอำเภอชายแดน 24 อำเภอของ
โอ้ยอะไรกันแน่เนี่ย
6 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย